จุ๋ม หนาวไหม หนาวไหม ไปไหน อ้าว ไปเลยเว้ย เดินตามเข้าไป นะมีหยุดรอ เออมีหยุดรอ เอาวิ่งแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปตัวเดียวเหอะ ไม่ไปด้วยหรอก มีการหันมามอง เอา ไม่ไป เอ้ยดูว่า นึกว่าเราจะตามไปมั้ง ไม่ไป กลับมาเร็ว กลับมานะ เดินตามสบายนะ ดูที่จะกลับมาไหม อ้าว สร้างงาน เอาไป ไปเล่นตามภาษาเขาแล้ว